สวัสดีครับวันนี้ตามใจหนูก็ พาไปกางเต็นท์ วันนี้เอา CBR ไปครับล้อนะวิ่งอีกหนึ่งคันก็ อุทยานไทยแม่ประจันเหมือนเดิมครับงวดนี้เราจะไปเอาลายเซ็นครับ คือว่าไปเอาตาประทับ ของนี่นะครับเราได้สมุดมาแล้วเดี๋ยวสมุดเราไปดูที่นู่นนะครับอยู่ในกระเป๋า โอเคครับออกเดินทางได้รอนะวิ่งก่อน อ้าวมาแล้ว <laughs> แล้ว ขี่มาไม่ถึงชั่วโมงนี่
อืมมาไวนะ มาจากไหน
เพชรบุรีเนี่ย ไม่ใช่สุ่มเสี่ยง
ไม่ใช่ความร้อน
เดี๋ยวประทับตานะวินเอาสมุดลงมายัง
ติดใจไหม
อย่าง
ก็เลย 70
คนละ 70ได้แล้ว ลายเซ็นที่สองนะ
เริ่ม เริ่มได้
อ้าว ไอเขื่อนศรีนครินทร์นี่ ต้องไปนะ ไอ้นะน้ำตก
เป็นเหรียญนะพี่
ได้ครับไม่เป็นไรครับ ยังอยู่นะยังพอเห็น
หลักฐานยังอยู่ครับ
ยังพอเห็นยังพอเห็น มืด ตื้อ เอาไว้ดูยามเช้ามา นี่ ถั่ว ขนม
แรก
นี่ครับยามค่ำคืน โอเคคืนนี้อากาศดีครับ พรุ่งนี้เช้าตื่นมาดู พระอาทิตย์ขึ้นครับจิบกาแฟกันครับ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ก่อน หมดเลยนะ ไอ้นี่ดูสวยเลยนะ ผมแป๊บโอ้โห ตีห้า ตีห้า50 6 โมงเช้า อากาศเย็นทั้งคืน กาแฟดีกว่ายามเช้า บรรยากาศจิบกาแฟยามเช้า กาแฟ ขนมปัง แล้วดูวิวครับ ผสมกันสองสายพันธุ์กาแฟ <laughs> โหวิว นะ แก้วที่สองครับ <laughs> วันนี้กลับไปดีทั้งวันแล้วอันเนี้ย <laughs> ว้าว เดี๋ยวเก็บของเสร็จเข้าไปดูข้างในกันก่อน แต่ยังนั่งขอนั่งชิวๆก่อน อืม นี่เย็นเจี๊ยบเลยนะ เข้ามาดูข้างในหน่อย นี่ไงนะเวน โอ้โห สวยสดงดงาม ผีเสื้อมีตัวหนึ่งตัวใหญ่ อ๋อนี่ไงอ๋อนวินตรงนี้ที่เขาชอบมาถ่ายรูปบ่อยๆเนี่ย แม่มางวดนี้เพิ่งเจอ
งวดก่อนคนเยอะไม่กล้าเข้า
เออมาแต่รอบยังมี โอ้โห ผมก็ว่าเอ๊ะจุด signature มันอยู่ที่ขอนไม้ตรงนี้เลยนะวิน ข้ามมายังไงเลยวะเนี่ย โอ้ สวยสดงดงามครับ ธรรมชาติบำบัด จบครับภารกิจนี้ ตามหาลายเซ็น <laughs> รอบที่3นะมาได้ลายเซ็นแล้วนะ ว้าว ธรรมชาติบำบัดครับทริปนี้จบ ด้วยน้ำที่เยอะกว่าเดิม โอเคทริปตามหาลายเซ็น ลายเซ็นอุทยานไทยแม่ประจันไทยประจัน โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยครับทริปนี้สวยงามตามท้องเรื่องครับโอ้ อพยพ <laughs> ฝนน่าจะตกหนักนะวินนะ อพยพ ให้ทำให้เรารู้ นี่เปลือกเงาะทิ้งไว้เหรอ ดูดิ ทางนู้นเยอะไหม โอ้โห
มันไต่โขดหินขึ้นไปนะ
ดีนะผมไม่ได้เหยียบเขาอะ
มันวางล้อ
<laughs> แล้วผมต้อง เหยียบไปแล้วแหละ <laughs> รอบหนึ่งไม่เห็นนะ
นี่เราก็ได้สังเกตนะหรือว่าเขาเพิ่งเดิน
นี่เพิ่งเดินมาเมื่อกี้ยังไม่มีนะ
เมื่อกี้ไม่เห็นนะ
แต่โหเร็วขนาดนี้นะ
เดินออกมาเนี่ยเมื่อวาน
ดูดิ มดอพยพ
โอ้แล้วโขดหินนู่น
อืม